เดี๋ยวเรามา random กันนะคะทุกคน มาดูพลังงานของไพ่จะบอกอะไรกับเพื่อนๆนะคะ เชิญ5เหรียญนะคะ5เหรียญ บางครั้งคุณอาจจะแบบทำคุณคนไม่ขึ้นนะคะสำหรับ5เหรียญนะคะ อาจเป็นสภาวะแห่งการช่วยเหลือใครแล้วก็หวังเพื่อที่จะให้ใครกลับมาช่วยเหลือคุณอาจจะไม่ได้ดังใจดังนั้นนะคะ ในช่วงเวลานี้อาจจะหวังพึ่งใครไม่ได้นะคะว้ายแต่ที่แน่ๆคือทุกอย่างจะสำเร็จเรียบร้อยไปได้ดีๆสำหรับ9ถ้วยนะคะนั่งสบายๆทุกสิ่งทุกอย่างก็มีความสำเร็จมั่งคั่งร่ำรวยหรือว่าได้สิ่งของหรืออาจจะเป็นการงานก็ได้นะคะมีความสมหวังไพ่แห่งความสมหวังได้อะไรมาอย่างง่ายดายนะคะสำหรับ9ถ้วยนะคะ โอ้ใช่เลยจริงๆนะคะทุกสิ่งทุกอย่างจะได้มาอย่างน่าอัศจรรย์ใจโดยที่แบบว่าเอ๊ะไม่คิดไม่คาดไม่ฝันเลยว่างานที่คุณทำไม่น่าเชื่อเลยวันจะผ่านพ้นไปได้ดีหรืออาจจะหมายถึงว่าเอ๊ะสิ่งใดที่คุณเคยช่วยคนนี้ไปคนนี้ช่วยคุณไม่ได้คุณคาดหวังที่หวังพึ่งใครก็ไม่ได้เลยแต่เหนือสิ่งอื่นใดแล้วอยู่ๆชีวิตก็พลิกขึ้นมาซะงั้นนะคะก็มีอีกคนนึงมาช่วยหรืออาจจะเป็นสภาวะแห่งการที่คนอื่นเข้ามาช่วยคุณร่วมด้วยก็ได้คือทุกอย่างจะสำเร็จไปดั่งใจหมายแม้ว่าคนที่คุณเคยช่วยเขาเขาไม่ช่วยคุณแต่อย่างไรก็ตามแต่สภาวะแห่งการที่จะมีคนช่วยหรือ ชัยชนะแห่งความสำเร็จในทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะคุณจะได้มาอย่างง่ายดายอาจจะมีเกณฑ์การฟันฝ่ากับทุกอุปสรรคได้อย่างง่ายดายนะคะไพ่ คือใช่เลยในสิ่งนี้นะคะทุกอย่างที่คุณคิดว่ามันยากเกินกว่าที่คุณจะได้รับหรือความสำเร็จในเรื่องของการงานจะปิดการค้าการขายหรือเรื่องของความรักหรืออะไรก็ตามแต่นะในช่วงเวลานี้อาจจะพลิกชีวิตพลิกคือไม่คิดว่ามันจะได้มาง่ายขนาดนี้อะไรแบบนี้ถ้าใครที่คาดหวังอยากจะได้อะไร นั่งรอสบายๆเหมือนไม่ทุกข์ยากไม่มีอุปสรรคมากเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยหรือต่อให้มีอุปสรรคคุณก็จะผ่านทุกอย่างไปได้ด้วยดีนั่นเองนะคะ อุ๊ยก็ไม่รู้สินะ <chuckles> ความสำเร็จทางด้านการเงินก็มาอีกการงานการเงินทุกสิ่งทุกอย่างดีหมดเลยความร่ำรวยมั่งคั่งความเพียบพร้อมความอุดมสมบูรณ์คือบอกเลยว่าไม่อดไม่อยากทุกอย่างจะ happy ร่ำรวยมั่งคั่งในช่วงเวลานี้ใครมารับชมรับฟังก็น้อมรับเอาไปเลยนะคะบางทีอาจจะมีเรื่องราวใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะ เรื่องราวดีๆ Why the Lover <laughs> เรียกร้องค่าไถ่ก่อนนะคะเรียกค่าไถ่สำหรับไพ่ใบนี้ก่อนนะคะ The Lover ขึ้นมาคุณมีเกณฑ์การสมหวังหรือความสำเร็จความสุขกายสบายใจอยากได้วัตถุอะไรอยากได้ข้าวของอะไรทุกสิ่งทุกอย่างอาจมาจากความรักหรือคุณอาจจะให้กับคนรักหรือมีเกณฑ์การสมหวังในเรื่องของความรักร่วมด้วยก็ได้นะคะ The Lover นะคะ ขออีก2ใบแล้วกันนะคะ The Lover ความสมหวังสมหวังทุกด้านหรืออาจจะเป็นช่วงห้วงแห่งการที่พลังงานแห่งมหาเสน่ห์ในตัวตนของคุณเองทำงานทำให้ทำอะไรก็ประสบความสำเร็จมาจากความมหาเสน่ห์ก็ได้ถ้าหากยังไม่เกี่ยวกับความรักแต่ถ้าเกิดใครที่รอคอยความรักอาจมีเกณฑ์การสมหวังในเรื่องของความรักนะคะ โอ้8ถ้วยนะคะ8ถ้วยคืออะไรที่ไม่ดีต่อใจคุณจะหันหลังให้ทันทีแล้วเริ่มต้นกับชีวิตใหม่ไปในสิ่งที่ดีพร้อมที่จะหันหลังให้กับสิ่งไม่ดีที่ทำให้คุณทุกข์ใจลำบากใจอะไรต่างๆที่จะมาเหนี่ยวรั้งความเจริญรุ่งเรืองของคุณคุณจะหันหลังให้ทันทีแล้วคุณก็จะก้าวไปต่อไปในหนทางข้างหน้าที่ดีและดีมากกว่าเดิมนะคะ ที่จะนำพาทำให้คุณประสบความสำเร็จในทุกด้านไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานที่ไม่ดีต่อใจหรือผู้คนที่ไม่ดีต่อใจคุณจะหันหลังให้ทันทีแล้วคุณก็จะไปก้าวต่อไปในหนทางที่ดีแล้วทำให้ชีวิตของคุณเจริญรุ่งเรืองยิ่งกว่าเดิมนะคะ แล้วคุณก็จะได้พักผ่อนนะคะในกรณีถ้าเกิดใครที่ไม่ได้เป็น toxic นะคะมีเกณฑ์การพักผ่อนก่อนแล้วลุยต่อนั่นเองนะคะหลับสบายๆบางคนอาจจะหลับไม่ค่อยสบายเท่าไหร่อาจจะอึดอัดบ้างมีตกกังวลบ้างเก็บกดกดดันบ้างแต่ว่าถ้าพักก่อนเอาแรงก่อนแล้วทุกอย่างจะเป็นไปในทิศทางที่ดีนั่นเองนะคะแถมให้อีก1ใบแล้วกันนะคะ <chuckles> มีความแถม <chuckles> อยากแถมนะโอ้คุณจะได้ไพ่พิเศษไพ่ใบนี้บอกว่าคุณอยากเขียนอะไรก็เขียนลงไปเลยคุณอยากสื่ออะไรคุณก็สื่อลงไปอยากชัดเจนเรื่องใดคุณก็โน้ตเอาไว้สินะคะถ้าหากเกี่ยวกับความรักคุณก็จงเขียนโน้ตเขียนจดหมายน้อย <chuckles> หรืออะไรก็ตามแต่อยากจะระบายอะไรก็ระบายไปเต็มที่ใครที่มารับชมรับฟังคลิปนี้อย่าลืมคอมเมนต์ระบายกันด้วยนะคะหรือใครรักใครชอบใครก็คอมเมนต์กันได้เลยนะคะหรือว่าเป็นอย่างไรก็ตามแต่ว่าไพ่ที่ออกมานะตรงหรือไม่ตรงอย่างไรนะคะก็คอมเมนต์กันมานะคะแต่ที่แน่ๆคือไพ่พิเศษบอกว่า อยากได้อะไรอยากเป็นอยากไปอยากทำอะไรคุณเขียนไว้สินะคะข้อความพิเศษนี้จะทำให้คุณได้สมหวังนั่นเองนะคะเป็นไพ่พิเศษนะคะเพื่อนๆ เขาให้คุณเขียนแล้วคุณก็จงเขียนไปเถิดแล้วสิ่งที่คุณเขียนจะกลายเป็นจริงดังที่คุณเขียนนั่นเองนะอุ้ยนะหมดแล้วนะคะแต่ที่แน่ๆคือแรนดอมครั้งนี้นะคะ สมหวังมีเกณฑ์การสมหวังอะไรที่ไม่ดีต่อใจนะคะ คุณจะหันหลังให้ทันทีไม่ได้แยแสกับอะไรเลย อะไรที่จะมาฉุดรั้งทำให้ชีวิตของคุณ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินหรือความรักคุณจะหันหลังและก้าวออกไป แล้วไปต่อในหนทางที่คุณมีความสุขนั่นเอง แล้วก็สมหวังในเรื่องของความรักร่ำรวยมั่งคั่งก็มาได้สิแต่ถ้าเป็นคนโสดไม่มีใครเลยจริง ๆ คุณจะรวยและยืนในลำแข้งของตัวของตัวเอง อยากได้อะไรก็ได้หมดข้าวของเงินทองทางด้านวัตถุก็มีความสุข คือมีทั้งมีความสุขทุกด้านเลยทีเดียวนะคะ ความสำเร็จหน้าที่การงานหรือว่าอยากได้อะไรให้เป็นไปก็จะสำเร็จดังนั้น แม้ว่าใครบางคนไม่รอไม่ แม้ว่าคุณเคยช่วยเขาแล้วช่วยไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะคะ อย่าได้น้อยใจกับโชคชะตาไปหนทางข้างหน้ายังมีอะไรอีกมากมาย ยังมีคนอื่นอีกเยอะแยะที่จะคอยช่วยเหลือในความสัมพันธ์ในเรื่องของทุกสิ่งทุกอย่าง หรือว่าอาจจะเป็นเรื่องราวของความรักการงานการเงินทุกอย่างจะเป็นไปในทางที่ดีนั่นเองนะคะ อย่าลืมเขียนโน้ตเอาไว้นะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วนะคะ ใบนี้ สามใบนี้ใครที่เข้ามารับชมรับฟังรับเอาไปได้เลยค่ะ พลังงานนี้ พลังงานแห่งความร่ำรวยมั่งคั่งพลังงานแห่งความสมหวังในเรื่องของความรักนะคะ ขอให้โชคดีมีความสุขกันทุกคนนะคะ ไปก่อนแล้ว บ๊ายบายค่ะ